สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ กลับมาพบกันกับเอิญเช่นเคยเลยสำหรับวันนี้นะคะ เอิญมากับรถทั้ง 2 คันนี้เลยนะคะ พี่ๆท่านไหนที่กำลังตามหาอยู่สำหรับค่ายรถนะคะ TOYOTA YARIS เครื่อง 1.2 Sport นะคะคันด้านซ้ายมือนะคะเป็นรถปี 2021 คันด้านขวามือนะคะเป็นรถปี 2023 คันด้านซ้ายเป็นรถสีเทานะคะ ดูดีเรียบหรูใช้งานง่าย บอกเลยดูแลรักษาความสะอาดได้ง่ายมากๆ ที่สำคัญนะคะ ประหยัดน้ำมันทั้งคู่เลย คันด้านขวานะคะเป็นรถสีขาวตัดสีดำนะคะ เป็น two-tone นั่นเองพี่ๆที่อยากจะเข้ามาดูตัวรถจริง ร้านตั้งอยู่ที่เสรีไทย 70 มีนบุรีกรุงเทพเปิดทุกวัน 9 โมงจนถึง 6 โมงเย็น หรือสนใจคันไหนนะคะ โทรหาเอิญได้ผ่านเบอร์โทร 097-169-3884 ได้เลยนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะ เดี๋ยวจะพาไปชมนะคะ ตัวรถนะคะทั้ง 2 คันกันเลยดีกว่าไปชมคลิปกัน เรามาชมกันที่คันแรกเลยนะคะสำหรับคันนี้เป็น TOYOTA YARIS 1.2 ตัวสปอร์ตเกียร์ออโต้ได้รถสีเทานะคะแฮชแบ็ก5ประตูนะคะ พี่ๆท่านไหนที่กำลังมองหาหรือตามหาอยู่ รถประหยัดน้ำมันบอกเลยว่าคันนี้เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากๆ ราคาของตัวรถนะคะอยู่ที่ 395,000 บาท ค่างวดอยู่ที่ 8,000 บาทนะคะ 72 เดือน ตัวรถคันนี้ได้รถปี 2021 เลขไมล์อยู่ที่ 75,000 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมบอดี้รอบคันกันเลยดีกว่า คันนี้นะคะมาพร้อมไฟด้านหน้าเป็นแบบ Full LED มีไฟ Daytime Running Light มาให้เรียบร้อยนะคะ มาพร้อมกระจังด้านหน้า ตัดด้วยโครเมียมและก็โลโก้ด้านหน้านะคะ เป็นโครเมียมแบบนี้เลย ที่สำคัญมีไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้เรียบร้อยเลยด้วย ช่วยนะคะในการขับรถทางไกลได้ดีมากๆเลย ต่อมาเนี่ยเรามาดูกันที่กระจกตัวรถกันบ้างนี่ กระจกมีโลโก้โตโยต้าทำให้รู้ได้เลยนะคะว่ารถเดิมๆไม่มีเปลี่ยนกระจกมาแน่นอน ภาษีตัวรถนะคะ และพรบนะคะ หมดอีกทีก็ปี 68 เลยนะ นี่เลย ไฟเลี้ยวกระจกมองข้างหูกระจกเป็นสีดำนะคะ ตัดกับสีเทาได้ดูดีมากๆเลย ตัวนี้นะคะ แต่งแม็กมาให้ทั้ง 4 เส้นนะคะ เป็นแม็กสีทองแบบนี้เลยนะ พี่ๆที่ชอบนะคะแม็กที่แต่งมาแล้วนะคะคันนี้ก็ถือว่าได้แม็กด้วยเลย นี่ยางปี 2020 นะคะ ติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยรอบคันนะคะ ความหนาอยู่ประมาณ 80 นะคะคันนี้ กระจกรถเดิมๆ กระจกเดิมๆแบบนี้เลยนะ โตโยต้านะคะที่กระจกสปอยเลอร์หลังเสาอากาศด้านบนนะคะมาพร้อมกับตัวไลฟ้าด้านหลังด้วย ที่ปัดน้ำฝนไฟเบรกดวงที่ 3 มีมาให้เรียบร้อย ด้านท้ายมีโลโก้นะคะ มาพร้อมกับตัวโครเมียมที่ตัดมาให้อย่างดีเลยนะ ด้านในตัวรถนะคะ เรามาดูโครงสร้างกันบ้าง นี่ด้านหลังนะคะ มาพร้อมหัวน็อตเดิมๆ ไม่มีไขไม่มีถอดเม็ดอาร์คโครงสร้างอยู่ครบแบบนี้เลย มีโช้คนะคะ พยุงด้านหลังได้ดีมากๆ ที่สำคัญเป็นโช้คเดิมด้วยนะคะ นี่เม็ดอาร์คโครงสร้างรายละเอียดต่างๆ หัวน็อตนะคะ ไฟด้านท้ายเดิมๆแบบนี้เลย ไฟท้ายไม่แตกไม่ร้าวไม่เหลืองเลยด้วย พื้นที่ด้านในถือว่ากว้างมากๆเลยนะคะ คันนี้เป็นรถแฮชแบ็ก5ประตู สามารถพับเบาะได้นะคะ จะได้มีพื้นที่ในการเก็บสัมภาระได้เยอะขึ้นด้วย ประมาณนี้นะคะในส่วนของด้านนอกเดี๋ยวเราไปชมภายในตัวรถกันบ้าง ภายในรถคันนี้นะคะได้เป็นสีดำนะคะคุมมาได้ดีมากๆนะคะสวยเลยตัวนี้นะคะมาพร้อมกับตัวแผงประตูด้านข้างนะคะกระจกเป็น เซ็นทรัลล็อกรถปลดล็อกกระจกปรับออโต้ปรับไฟฟ้าด้วยแล้วก็นี่กระจกออโต้ฝั่งคนขับนะคะมีตัวล็อกเด็กมาให้ด้วยนะคะกันเด็กกดด้านหลังนะภายในตัวรถนะมาพร้อมพวงมาลัยนะคะเป็นแบบมัลติฟังก์ชันเดินด้ายตะเข็บนะคะสีฟ้าแบบนี้เลย พวงมาลัยเดิมๆแบบนี้นะคะพวงมาลัยนะคะก็สวยเดิมไม่มีช้ำเลยนะแล้วก็มาพร้อมจอ ทัชสกรีนนะคะตรงกลางมาให้ด้วยเดี๋ยวลองมาสตาร์ทรถให้ดูกันดีกว่า ตัวกุญแจจะเป็นดอกไขนะคะแบบนี้เลย เซ็นทรัลล็อกรถปลดล็อกนะคะแบบนี้เลยนะที่กุญแจแล้วก็เสียบเข้าไปนะคะเหยียบเบรก กดสตาร์ทได้เลยนะ นี่ เลขไมล์ตัวรถนะคะจะอยู่ที่ 75,000 กิโลเมตรหน้าปัดตัวรถเป็นแบบดิจิตอลแบบนี้เลยพวงมาลัยนะคะ เดิมๆเลยนะคะพี่ขาสวยมากๆมาพร้อมจอทัชสกรีน FM AM นะคะแล้วก็บลูทูธนะคะรองรับมาให้เรียบร้อยแล้วแอร์ตัวรถนะคะเป็นแบบปรับออโต้นะ เพิ่มพัดลมนะคะจะเป็นปุ่มด้านซ้ายแต่ว่าถ้าเกิดเพิ่มอุณหภูมินะคะจะเป็นด้านขวาแบบนี้เลยหรือถ้าพี่ๆคนไหนนะคะที่แบบอยากตั้งเป็นออโต้ไว้เลยก็ได้ แรกๆก็จะแรงหน่อยนะคะแต่ก็ถ้าเกิดแบบใช้ไปเรื่อยๆเขาก็จะปรับเป็นออโต้ให้เราเลยนะ ตัวแอร์นะคะจะมาพร้อมกับรูปทรงแบบนี้ให้เห็นเลยว่าตรงนี้เดิมหมดเลยเดิมจากโรงงานเลยนะคะพี่ๆมาพร้อมกับตัวคอนโซลด้านบนนี่ไม่มีคราบกาวใดๆเลยนะคะที่สำคัญตรงนี้เขาก็แบบออกแบบดีไซน์มาเดินด้ายตะเข็บมาแบบเดิมๆแล้วก็สวยมากๆเลย คันนี้เขามีกล้องถอยนะคะมาให้เรียบร้อยเดิมจากโรงงานเลยนะคะเผื่อเวลาขับขี่นะคะในที่แบบแคบหรือว่าต้องถอยนะคะคันนี้ก็จะมีตัวที่แบบบอกระยะให้ชัดเจนเลยนะคะเพื่อที่จะได้ขับขี่อย่างปลอดภัยมากขึ้นเลยตัวรถมาพร้อมเกียร์ออโต้คันนี้เป็นรถเกียร์ออโต้นะคะ PRN นะคะก็ประมาณนี้เลยนะคะขึ้นเขาลงเขาได้ปกติเบรกนะคะเป็นเบรกมือ ตัวเบาะตัวรถเป็นเบาะหนังสีดำแบบนี้เลยนะคะเดินด้ายตะเข็บเป็นสีฟ้าจะเป็นสีเดียวกันกับตัวพวงมาลัยเลยนะเพดานด้านบนนะคะเขาก็จะได้เป็นสีดำเรียบร้อยแล้วที่สำคัญคันนี้เพดานไม่มียันอักขระใดๆเลยนะคะดูดีมากๆนี่ ยังใหม่อยู่เลยสติกเกอร์ก็ยังอยู่นะคะ กระจกเป็นแบบเลื่อน มีทั้งด้านซ้ายและด้านขวาเลยนะ ภายในตัวรถนะคะจะมีถุงลมนิรภัยแอร์แบ็กคู่หน้ามาให้เรียบร้อยเลยนะคะด้านนี้จะมาให้1จุดแล้วก็ด้านล่างอีก1นะคะพร้อมกับตัวเสาด้านขวาอีก1นี่แล้วก็ ตัวพวงมาลัยอีกหนึ่งนะคะ บอกเลยว่าคันนี้ตอบโจทย์มากๆ และที่สำคัญมีแอร์แบ็กถุงลมนิรภัยข้างหลังมาให้อีกด้วย ด้านหลังตัวรถนะคะ พื้นที่กว้างๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆท่านไหนที่แบบชอบเบาะหนังอยู่แล้ว และดูแลง่ายนะคะ คันนี้เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากๆเลย แอร์เย็นนะคะคันนี้ปกติเลยนะ แอร์เย็นฉ่ำๆเลยนะคะพี่ขาคันนี้สวยมากๆ พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากนัดมาดูรถคันนี้นะคะ ร้านตั้งอยู่ที่เสรีไทย 70 มีนบุรีกรุงเทพเปิดทุกวัน 9 โมงจนถึง 6 โมงเย็นนะคะ เปิดทุกวันเลยนะคะแต่เลิกก็เปิดนะคะ เดี๋ยวใครที่หารถนะคะ ก่อนปีใหม่นี้บอกเลยว่าคันนี้เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากๆ เอาไว้ใช้นะคะ วิ่งไปทางไกลก็ได้นะคะ ที่สำคัญเขาประหยัดน้ำมันด้วยนะ คันนี้ได้รถตัวสปอร์ตนะคะ 1.2 สปอร์ตนะคะ วิ่งถือว่าไม่อืดนะ เพราะว่าเขาได้ตัวสปอร์ตมาแล้ว และที่สำคัญเขาประหยัดน้ำมันด้วยเลย คุ้มมากครบเลยนะคะ ราคาย้ำกันอีกทีนะคะ 395,000 บาทนะคะ เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์พี่ๆท่านไหนที่ดูมาจากเอิญนะคะ เดี๋ยวเอิญแถมฟรีนะคะ ค่าดำเนินการให้นะคะ มูลค่า 15,000 บาทนะคะ อันนี้แถมฟรีให้กับพี่ๆที่ดูมาจาก YouTube นะคะ หรือว่า TikTok นะคะ ก็สามารถที่จะโทรมาหาเอิญได้ผ่านเบอร์โทร 097-169-3884 แอดไลน์มาหาเอิญเบอร์นี้ได้เลยนะเดี๋ยวเอิญพาไปชมนะคะ ในส่วนของคันถัดไปกันบ้างดีกว่าว่าเป็นยังไง เดี๋ยวไปชมคลิปกัน ถัดมานะคะเรามาดูคันนี้กันบ้างนะคะ ได้รถสีขาวแบบนี้เลย คันนี้นะคะเป็นรถปี 2023 ตัวนี้ก็เลขไมล์เพียง 20,000 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ รถสวยเลขไมล์น้อยการันตีให้ด้วยนะคะ รับประกันหลังการขายให้อีก 3 เดือนเต็ม รับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้ไม่ตัดต่อเลขเครื่องเลขถังแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้ราคาอยู่ที่ 445,000 บาทนะคะ เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ค่างวดจะอยู่ประมาณ 9,000 บาทเลย พี่ๆที่ดูมาถึงตรงนี้นะคะ ในส่วนของคันเมื่อสักครู่เอิญแจ้งว่าฟรีค่าดำเนินการให้ คันนี้เอิญก็ฟรีให้เช่นเดียวกันนะคะ มูลค่า 15,000 บาท ลูกค้าก็ถือว่าไม่ต้องชำระเลย เพราะว่าแถมฟรีให้เลยในส่วนของตรงนี้นะคะสำหรับต่อมาเลยเดี๋ยวเอิญพาไปชมบอดี้ภายนอกกันเลยดีกว่านะคะ คันนี้มาพร้อมไฟด้านหน้าเป็นแบบ Full LED นะคะ ไฟ Daytime Running Light มีมาให้เรียบร้อยนะคะ มาพร้อมกระจังหน้าเป็นสีดำตัดด้วยโครเมียมแบบนี้เลย ในส่วนของบอดี้นะคะ ด้านหน้าไฟหน้าไม่แต่งไม่ร้าวไม่เหลืองไม่ชำรุดเลยด้วย มาพร้อมกับล้อแม็กนะคะ คันนี้เป็นแม็กเดิมจากโรงงานหัวน็อต4รูได้แม็ก two-tone นะคะ รถสวยมากสภาพยางคือดีเลยได้ยางดันลอปด้วย นี่ ต่อมานะคะกระจกหน้าเดิมๆนะคะ มีโลโก้โตโยต้าและที่สำคัญเนี่ยภาษีพรบหมดอีกทีก็ปีหน้าเลยนะคะ แล้วก็มีในส่วนของตัวไฟเลี้ยวนะคะ กระจกมองข้างเป็นสีดำมาพร้อมกับตัวฟิล์มนะคะ ติดมาให้เรียบร้อยรอบคันนะคะ หนาประมาณ 80 นะคะ เพดานด้านบนนะคะ ของคันนี้ก็จะเป็นสีดำตัดกับสีขาวได้ดีมากๆเลย คิ้วกันสาดติดมาให้เรียบร้อยนะคะ มาพร้อมโลโก้นะคะ กระจกเดิมๆแบบนี้เลยนะพี่ขานี่ Toyota อยู่ครบเลย สปอยเลอร์ด้านหลังที่คีบฉลามด้านบนนะคะ มาพร้อมกับตัวที่ไล่ฝ้าด้านหลังด้วย กระจกเดิม ที่ปัดน้ำฝนด้านหลัง มาพร้อมกับตัวโลโก้ที่เป็นโครเมียมเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวรถเป็น TOYOTA YARIS ตัวนี้เป็นตัวฉลองครบรอบ 60 ปีของ TOYOTA YARIS ด้วยเลยนะคะ ด้านหลังตัวรถเขามีผ้ายางปูมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ เป็นแบรนด์ของ TOYOTA YARIS เรียบร้อย เป็นแฮชแบ็ก5ประตูเช่นเดียวกัน นี่เม็ดอาร์โครงสร้างหัวน็อตเดิม หัวน็อตเดิมไม่มีไขไม่มีถอดนะคะ ทางด้านซ้ายและด้านขวาเลย นี่โช้คเดิมๆ หัวน็อตต่างๆ เดิมๆแบบนี้เลยนะคะ หัวน็อตของตัวไฟด้านท้ายนะคะ ไม่เคยมีเปลี่ยนไม่แตกไม่ร้าวไม่เหลืองไม่ชำรุดไม่มีน้ำเข้าใดๆเลยนะ ทางด้านซ้ายและด้านขวานะคะ ข้างในเขาจะเป็นแบบ LED ด้วย บอดี้นะคะ ด้านนอกก็จะประมาณนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเอิญพาไปชม ด้านในตัวรถของคันนี้กันเลยดีกว่า ภายในตัวรถคันนี้นะคะ มาพร้อมกับตัวแผงประตูด้านข้างนะคะเซ็นทรัลล็อกรถปลดล็อกกระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้ากระจกออโต้ฝั่งคนขับมีตัวล็อกติดมาให้เรียบร้อยแล้วพนักอิงไหล่ด้านข้างด้านขวานะคะ ที่ประตูก็จะมาพร้อมกับหนังสีดำเดินด้ายสีขาวแบบนี้เลย เดี๋ยวลองสตาร์ทให้ดูกันเลยดีกว่านะคะคันนี้จะควบคุมการใช้งานเป็นตัวนี่เลย กุญแจแบบนี้นะคะเซ็นทรัลล็อกรถปลดล็อกให้เรียบร้อย เลขไมล์ตัวรถของคันนี้นะคะเพียง 20,700 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ หน้าปัดดิจิตอลนะคะ มีไฟส่องสว่างให้เป็นสีขาวแบบนี้เลยนะคะ ตัวรถมาพร้อมกับตัวพวงมาลัยเป็นแบบมัลติฟังก์ชันนะคะ ทั้งสองฝั่งรับสายวางสายได้นะคะ มาพร้อมกับตัวเพิ่มเสียงลดเสียงให้ด้วย นี่ คันนี้นะคะเขาก็จะมีตัวเพิ่มเสียงลดเสียงให้ จอตัวรถเป็นแบบทัชสกรีน ตัวนี้เนี่ย FM AM Bluetooth นะคะ ได้หมดเลยนะ มาพร้อมกับตัว แอร์นะคะ เป็นแบบปรับออโต้ นี่ เพิ่มพัดลมด้านซ้าย ตัวด้านขวาจะเป็นปรับอุณหภูมินะคะ เพิ่มความเย็นความอุ่นนะคะ ใดๆก็ได้นะคะ ตัวนี้หรือจะตั้งเป็นออโต้ก็ได้ ค่ะ ตัวแอร์ก็เย็นฉ่ำๆแบบนี้เลยนะคะ หรือเราจะตั้งเป็นปกติก็ได้เช่นเดียวกัน เย็นฉ่ำๆแบบนี้นะคะ มาพร้อมกับตัวคอนโซลด้านบนไม่มีคราบกาวใดๆเลยนะ ที่สำคัญเดินด้ายตะเข็บต่างๆ ยังอยู่ครบเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ ตัวรถสวยมากสภาพดีไม่ช้ำเลย นี่มีเก๊ใส่สัมภาระด้านซ้ายมาให้ด้วย เบาะหนังของตัวรถคันนี้บอกเลยว่าดูดีมากๆนะคะ ได้เป็นเบาะหนังสีดำตัดด้วยสีน้ำตาลนะคะ เดินด้ายตะเข็บเป็นสีขาวด้วย เบาะทรงสปอร์ตนั่งสบายนะคะ ดูแลง่ายรักษาง่ายด้วยนะ นี่ เพดานด้านบนนะคะไม่มีอักขระใดๆไฟเพดานติดครบ กระจก ปิดเปิดสติกเกอร์อยู่ครบ นี่ ให้เห็นกันเลยกระจกไม่แตกไม่ร้าวเนี่ยไม่ชำรุดใดๆเพดานไม่มีอักขระใดๆเลยด้วยนะบอกเลยว่าสภาพคือดีมากๆด้านหลังตัวรถเบาะหนังนะคะกว้างขวางคันนี้แฮชแบ็ก5ประตูดูแลง่ายรักษาง่ายแน่นอนนะคะพื้นที่ด้านหลังกว้างๆเลยด้วยตัวรุ่นย่อยของคันนี้นะคะเป็นตัว 1.2 Sport X นะคะของคันนี้รถสวยมากย้ำราคากันอีกทีนึงดีกว่านะคะในส่วนของราคาคันนี้นะคะอยู่ที่ 445,000 บาทนะคะค่างวดอยู่ที่ 9,000 บาท 72 เดือนสนใจคันนี้นัดมาดูรถได้เลยนะคะที่เสรีไทย 70 มีนบุรีกรุงเทพเปิดทุกวัน 9 โมงจนถึง 6 โมงเย็นนัดมาดูรถได้เปิดทุกวันเลยนะพี่ๆค่ะสนใจคันนี้นะคะจองออกรถเพียง 1,000 บาทเท่านั้นถ้าจัดไฟแนนซ์ไม่ผ่านไม่มียึดมัดจำแน่นอนนะคะคืนให้ทุกกรณีเลยนะใครที่อยากนัดมาดูรถนะคะก็โทรหาเอิญได้ผ่านเบอร์โทร 097-169-3884 ได้เลยนะคะเดี๋ยวเอิญพาไปชมห้องเครื่องนะคะทั้ง2คันกันเลยดีกว่าไปชมกัน ค่ะมาชมห้องเครื่องทั้ง2คันกันเลยดีกว่านะคะเรามาดูกันที่คันสีขาวกันก่อนนะคะสำหรับคันนี้นะคะมาพร้อมเครื่องยนต์ VVTiE นะคะคันนี้มาพร้อมกับตัวเครื่องเป็นเครื่องเดิมตัวรถนะคะไม่มียกเปลี่ยนแน่นอนเพราะว่าถ้ายกเปลี่ยนจะไม่สามารถจัดไฟแนนซ์ได้นั่นเองนะคะตัวนี้นะคะมาพร้อมเครื่องยนต์ที่ไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มรั่วซึมใดๆเลยนะพี่ดูนี่เดิมๆเลยนะคะโครงสร้างต่างๆนะคะหัวน็อต อันนี้หัวน็อตด้านซ้ายไม่มีไขไม่มีถอดไม่มีขยับเลยนะหัวน็อตฝาโปร่งไม่มีขยับไม่มีถอดแผ่นกันความร้อนอยู่ครบสติกเกอร์นะคะทุกจุดก็อยู่ครบแบบนี้เลย น็อตเดิมๆด้านขวานะคะหัวน็อตด้านขวาเดิมเม็ดอาร์คโครงสร้างหัวน็อตโคมไฟหน้าเดิมๆแบบนี้เลยนะคะโครงสร้างรายละเอียดต่างๆสวยมากๆไม่ช้ำเลยหัวใจรถนะคะก็คือตรงนี้เลยนะคะห้องเครื่องนั่นเองนี่มาร์คแต้มสียังอยู่ครบเลยนะ สวยเดิมแบบนี้เลยนะคะออกรถกับเอิญรับประกันโครงสร้างให้ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้ไม่ตัดต่อเลขเครื่องเลขถังแน่นอนนะคะถัดมาเรามาดูคันสีเทากันบ้าง นี่คันนี้ก็เป็นเครื่องยนต์ VVTiE นะคะเช่นเดียวกันเป็นเครื่องตัวเดียวกันเพราะเป็นเครื่อง 1.2 นั่นเอง ecocar ประหยัดน้ำมันสำหรับห้องเครื่องของคันนี้นะคะนี่เลย มาร์กแต้มสีจากโรงงานยังอยู่ครบเลยนะสติกเกอร์มก.ก็อยู่ครบนะคะรายละเอียดโครงสร้างต่างๆด้านในนะคะหัวน็อตเดิมไม่มีไขไม่มีถอดน้ำมันไม่มีเยิ้มรั่วซึมใดๆเลยนะนี่สติกเกอร์หัวน็อตด้านซ้ายไม่มีขยับไม่มีไขไม่มีถอดนี่น็อตเดิมๆเลยแผ่นกันความร้อนอยู่ครบนะคะสติกเกอร์อยู่ครบทุกจุดเลยนะน็อตด้านขวาเนี่ยค่ะไม่มีไขไม่มีถอดแบบนี้เลยโครงสร้างต่างๆเดิมๆหัวน็อตที่ไฟด้านหน้านะคะไม่แตกไม่ร้าวไม่เหลืองใดๆเลยนะ น็อตด้านในโครงสร้างเดิมๆแบบนี้เลย ให้เห็นกันเลยว่ารถสวยสภาพดีมากๆเลยนะคะคันนี้ เป็นไงกันบ้างคะสำหรับ TOYOTA YARIS ทั้ง 2 คันนี้นะคะ บอกเลยว่ารถสวยสภาพดีมากเลยนะคะ พี่ๆที่สนใจอยากนัดมาดูรถร้านตั้งอยู่ที่เสรีไทย 70 มีนบุรีกรุงเทพเปิดทุกวัน 9 โมงจนถึง 6 โมงเย็น สนใจโทรหาเอิญได้ผ่านเบอร์โทร 097-169-3884 แอดไลน์มาหาเอิญเบอร์โทรนี้ได้เลยนะคะ ใครที่เข้ามาชมถึงตรงนี้แล้วเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตรถสวยๆกับทุกคนได้ชมกันอีกไว้เจอกันคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ